สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมช่องของผมนะครับ แล้วก็ผู้ที่สนใจในการขับแกร็บนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์ในการขับแกร็บในช่วงแรกๆของผมให้ฟังนะครับ ก็ มี แฟนคลับนะครับจากช่อง not present นะครับ จากช่องของผมเองนะครับ เขา ถามผมมาว่า เขา ไม่รู้จักเส้นทางในกรุงเทพนะครับ แต่อยากจะขับแกร็บ ต้องทำอย่างไรนะครับ วันนี้นะครับผมก็เลยจะมา ทำคอนเทนต์เพื่อตอบ ให้กับน้องคนนี้เลยนะครับว่าถ้าไม่รู้ทางในกรุงเทพเนี่ยนะครับ เราจะสามารถขับแกร็บได้อย่างไรนะครับ โดยเล่าจากประสบการณ์ของผมเลยนะ ก็คือว่าในช่วงแรกนะครับ ผมเนี่ย เป็นคนที่ขับรถในกรุงเทพไม่เป็นเลยนะครับ ขับไม่เป็นเลยยังไงก็ขับไม่ได้นะครับ ผมเคยขับไปต่างจังหวัดหรือว่าไป อะไรงี้ไม่หลงนะครับ แต่ว่าในกรุงเทพเนี่ยก็คือว่าผมหลงเลยครับ แค่ขึ้นวงแหวนอุดรรัตยานะครับ แถวปทุมนะครับ ผมก็เจ๊งเลยครับ ก็คือว่า หลงครับ ดูป้ายไม่เป็นครับ อ่านภาษาไทยเป็นนะครับ แต่ดูป้ายไม่เป็น มันผมเป็นคนหนึ่งเลยที่จำทางไม่เก่ง จำทางไม่เก่งเลย แล้วก็ เวลาขับเนี่ยก็ ไม่รู้เป็นยังไงครับ มั่วไปหมดนะครับ ขับรถ ขับรถขับลานะครับ แล้ว ผมก็ได้มีโอกาสนะครับ มาทำงานในกรุงเทพนะครับ ผมก็เอารถมาเนาะเอารถส่วนตัวมาใช้ในกรุงเทพนะครับ แล้วก็ ลอง ขับดูนิดๆหน่อยๆครับ แบบว่าจาก เขตบางแคนะครับ ไปภาษีเจริญนะครับ ขับไปเข้าเวรนะครับ ไปทำงานอย่างนี้ ผมก็ ขับไปดู แล้วก็ดูตามป้ายดู เอ๊ะ มันก็ พอไปได้นะ ผมก็รู้จักแค่เล็กๆน้อยๆอะไรใช่ไหมครับ แล้วก็เลยว่า เอ๊ะ จะทำยังไงดีนะครับ มีความรู้สึกนึงก็คือว่า เฮ้ย ผม อยากขับแท็กซี่ว่ะ เออ อยากขับแท็กซี่อยาก อะไรงี้ว่ะ เพราะว่าผมไม่รู้จัก Grab นะตอนนั้นนะครับ ผมไม่รู้เลยว่า Grab คืออะไร อะไร Grab เป็นยังไง ผมก็เลยมีความคิดว่านะครับ อยาก ขับแท็กซี่ เออ มันคงมีรายได้ที่ที่ดีขึ้นนะครับ อะไรแบบนี้ ผมก็เลย ไปสอบถามรุ่นน้องนะครับ รุ่นน้องก็บอกว่าพี่ขับ Grab สินะครับ Grab เฮ้ย Grab คืออะไร Grab เป็นยังไงนะครับ ก็คือการให้การเอารถส่วนตัวเนี่ยนะครับ ไปบริการคล้ายๆกับ รถแท็กซี่นั่นเองนะครับ ผมก็เลย อ๋อ มันคืออย่างนี้ก็เลยว่า ให้น้องนะครับ พาไปสมัครนะครับ
Okay.
แล้วก็ สมัครได้นะครับ เรียบร้อย ทำธุรกรรมนู่นนี่นั่นนะครับ ถ้าใครสนใจในการสมัครขับแกร็บนะครับ ให้ไปดูคลิปใน อี พี ที่ สิบเก้า ของผมนะว่ามันเป็นการสมัครมีขั้นตอนการสมัครออนไลน์ ห้า ขั้นตอนนะครับ ก็ไปย้อนไปดูนะครับ
Okay.
เดี๋ยวผมทำตรงไอคอนตัว ไอ ขึ้นไว้นะครับ ทางนี้นะครับ ก็ตัดกลับมาเรื่องเรานะครับ ผมก็สมัครอะไรเสร็จเรียบร้อย ภายใน สี่ห้า วันก็เปิดระบบใช่ไหมครับ พอเปิดระบบเสร็จปั๊บนะครับ วันแรกเลยที่ผมขับนะครับ ผมขับออกมาแถวบางแคครับ ขับออกมาก็ยังไม่มีคนเรียกนะครับ แล้วก็ขับมาทางภาษีเจริญ บี ที เอส บางหว้าก็ยังเงียบอยู่ ไม่มีคนเรียก เอ๊ะ ผมก็คิด เอ๊ะ เราทำถูกหรือเปล่านะ อะไรนะ พอสุดท้ายมาถึงวงเวียนใหญ่ครับ มีคนเรียกครับ อ่า ผมนี่ใจนี่ โอ้โห มันเต้นตึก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 เลยนะครับ ผมเชื่อเลย คนที่ขับแกร็บแรกๆนะ ใจนี่เต้น โอ้โห เฮ้ย ตื่นเต้นน่ะ เออ คือแบบว่า เฮ้ย เราจะได้ปะวะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ใครจะมานั่งรถเราอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ ผมก็ ก็ตื่นเต้นเนาะ ไม่รู้จะทำยังไง โห ใจตึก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 เลยนะครับ ก็เลยว่า ตอนนี้ เอา ลองดูเว้ย ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้เว้ย คนเรามันต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆใช่ไหมครับ จะได้เกิดการพัฒนาบ้าง เอา เอาวะ เราก็กดตามขั้นตอนนะครับ แล้วก็ไปรับเขานะครับ พอไปรับปุ๊บ ปรากฏว่าเจอเป็นผู้หญิงครับ สวยมากเลย เป็นคนมาเลเซียด้วย แบบสวยเหมือนนางแบบเลย ผมก็ โอ้โห เอาวะ คิดในใจนะ ผมคิดเลยนะว่า เฮ้ย เขาไม่รู้หรอกว่าเราเป็นมือใหม่หรือมือเก่าเนาะ เออ เฮ้ย ขับไปก่อนลองดู จี พี เอส ดูดีวะ ผมมาดู จี พี เอส ไม่เป็นด้วยตอนแรกอะ่ะ เปิดปั๊บ โอ้โห หลงเลย ก็ไปตาม จี พี เอส นะครับ ไปรับเขาที่โรงพยาบาลตากสินนะครับ แล้วก็ไปส่งฝั่งสาทรนะครับ เป็นงานแรกเลย ร้อยกว่าบาท ตอนนั้นได้ตังมาแบบ เอ้ย รถเราก็ ก็สามารถทำตังได้นี่ เออ ก็ ก็สามารถได้เงินจากรถนะ มีรถแล้วก็สามารถขับหารายได้ได้นะครับ เป็นประกอบอาชีพเสริมก็เฮ้ย เออ ใจมันพองโตอ่ะ มันทำให้เรากล้า พอเขาลงแล้วเขาจ่ายตังค์ให้เราเนี่ย มันทำให้เรากล้าขึ้นนะครับ วันนี้ผู้โดยสารคนที่สองนะครับ เป็นคนไทย <coughs> ขออภัยนะครับ เป็นคนไทยนะครับ ผมก็เลยเอาละ ตอนนี้คนไทยเขารู้แน่ๆ เขาต้องรู้แน่เลยว่า อ่า เส้นทางอ่ะ ในกรุงเทพมันเป็นยังไง ไปทางไปบ้านเขาอ่ะ เขาต้องรู้อยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยเอาละ เอ เราจะบอกไงดี เออ เราเคยไปอบรมแกร็บนะ แล้วเขาบอกว่าถ้าไม่รู้เส้นทางอ่ะ เราก็ให้ถามผู้โดยสารเลยนะครับ ถามว่าทางไปตรงไหนนะครับ ผมก็เขาก็ขึ้นรถผมมาเลย ผมก็สวัสดีครับ แกร็บคาร์ครับ แรกๆเก่งเนาะ ใจเต้นแบบตึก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 เลย ตอนนี้ผมก็เลย บอกว่าผมเป็นมือใหม่นะครับยังไงช่วยรบกวนแนะนำเส้นทางด้วยนะครับอะไรอย่างนี้เขาก็บอกว่าอ๋อได้เลยครับได้เลยค่ะเขาก็เนี่ยพี่เดี๋ยวหลังจากนั้นเลี้ยวซ้ายนะเดี๋ยวหลังจากนี้เลี้ยวขวานะเชื่อไหมผู้โดยสารนะเขาไม่ว่าเราหรอกครับคนไทยนะใจดีนะครับ ไม่ว่าหรอกนะครับถ้า ถ้าน้องนะครับหรือพี่น้องคนไหนนะครับอยากขับนะครับอยากทำนะครับแต่ว่าไม่รู้จักเส้นทางนะครับก็แนะนำว่าให้ถามผู้โดยสารเลย นะครับถามตรงๆเลย สวัสดีครับ GrabCar นะครับผมเป็นมือใหม่นะครับเพิ่งหัดขับได้ไม่กี่วันนะครับอยากจะ ให้ผู้โดยสารนะครับแนะนำเส้นทางให้ผมด้วยนะครับสะดวกไหมครับ บอกทางด้วยนะครับ ทำไมครับเขาถึงใจดีคนไทยนะใจดีอยู่แล้วเราพูดจาไพเราะนะครับพูดเพราะๆกับเขานะครับเขาก็บอกเราแน่นอนนะครับ ดีกว่าไป อึมครึมนะครับอมภูมิขับ ทำเป็นแบบว่าเหมือนข้ารู้นะครับและสุดท้ายหลงแล้วเขาด่าเอางี้แย่นะครับใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับเราก็บอกไปเลยตรงๆนะครับว่าเป็นมือใหม่นะไม่รู้เส้นทางนะครับอะไรอย่างนี้หลังจากนั้นเราก็ครูพักลักจำครับ เก็บเกี่ยวเป็นประสบการณ์นะครับดู จี พี เอส บ้างครับ จากผู้โดยสารบอกบ้างนะครับมันก็ทำให้เรายังไงล่ะเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับ ผมก็เป็นอีกคนนึงเหมือนกัน ที่ขับไปบ่อยแล้วขับไปสิบยี่สิบรอบแล้วก็ยังจำทางไม่ได้ นะครับจนมันบ่อยเกินอ่ะ มันบ่อยมากจนเออเฮ้ย ผมพอจำได้แล้ว นะครับผมก็เลยโอเควะ อ่ะเฮ้ยตรงนี้ไม่ต้องดู จี พี เอส นี่หว่าก็ก็พอไปได้เว้ยเออเพิ่มเริ่มรู้แล้วอ่ะว่าสุขุมวิท ไปยังไงนะครับอโศกไปยังไงนะครับ ดอนเมืองสุวรรณภูมินะครับไปยังไงนะครับผมก็เริ่มรู้แล้วตอนนี้ ก็เป็นประสบการณ์นะครับแต่ช่วงแรกถ้าเราขับไม่เป็นนะครับเราก็แนะนำว่าให้ดู จี พี เอส หรือ ถามคนที่เขารู้เส้นทางนะครับถามผู้โดยสารนะครับแล้วก็ อ่า ยังไงประสบการณ์เนี่ยมันสอนเราเองแหละไม่ต้องมาจดไม่ต้องมาอะไรหรอกครับ มันเกิดจากการที่เราทำบ่อยๆนะครับ อันนี้ก็ผมอยากจะมาเล่าประสบการณ์ง่ายๆนะครับแล้วก็เป็นวิธีการของผมเองนะครับในช่วงแรกๆนะครับว่าผมรู้สึกยังไงนะครับแล้วก็ มีวิธีการอย่างไรนะครับในการขับในช่วงแรกนะครับเอาตัวรอดยังไงนะครับ เอาตัวรอดจากใครบ้างนะครับเดี๋ยว วันนี้นะครับก็ ขอบคุณนะครับสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับก็คือการกด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะครับยังไงก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในช่องเล็กๆของผมนะครับให้ทำช่องต่อไปได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องลากันไปก่อนนะครับ อี พี หน้าผมจะมาทำเรื่องอะไรเกี่ยวกับ Grab นะครับก็ให้เพื่อนๆคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้อ้อและที่สำคัญก็คือว่าถ้าเพื่อนๆนะครับ คนที่ขับ Grab นะครับ มีประสบการณ์ในการขับ Grab ยังไงนะครับ ให้ เล่าประสบการณ์นะครับ ใต้ล่างคลิปนี้ได้ด้วยนะครับ เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับ แลกเปลี่ยนวิธีการกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ มันตะกุกตะกักนิดนึงนะครับ ต้องขอโทษผู้ที่รับชมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวไปจริงๆล่ะนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย